เมื่อคุณได้จักรยานใหม่แล้วอยากจะอวดเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนนี่จักรยานใหม่กูมึงดูดิกูซื้อมาเมื่อวาน 2,000 อ่ะ อ้าวเรียบร้อย
คือผมเลิกเรียนแล้วไปเตะบอลกันเถอะการบ้านวิชาคณิตอังกฤษภาษาไทยและสังคมมึงสิไปไซมึงมาทำการบ้านก่อน
กูเริ่มสงสัยแล้วว่าการบ้านมันจะเยอะไปไหนโอเคครับใครมีการบ้านก็สู้ๆกันแล้วกันครับ เฮ้ยเพื่อนกูคิดถึงแฟนเก่าตอนป.1 ว่ะ
แล้วมึงเลิกกับเขาทำไมวะเพื่อน
มากินยางลบกูอะ
คนเรามักจะเลิกกันด้วยเหตุผลโง่ๆครับตอนเด็กๆครูถามนักเรียนว่า
นี่พวกเธอลอกกันมาใช่ไหมทำไมคำตอบมันถึงเหมือนกันไปหมดเลย
นักเรียนก็ครูให้การบ้านเหมือนกันนี่มันก็ต้องตอบเหมือนกันสิครับครูเออใช่วะทำไมกูคิดเรื่องนี้ไม่ถึงวะ
อิจฉาขี้ตาเธอจังอะ
ทำไมเหรอ
ได้อยู่ในสายตาเธอตลอดเลยอะเฮ้ยอิจฉาขี้มูกเธอจัง
ทำไมอะ
ได้อยู่ในทุกลมหายใจของเธอน่ะ อิจฉาฉี่เธอจัง
พอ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 มึงจะพูดอะไรต่อ
พอมันได้อยู่ใกล้ของเธอน่ะ
กูบอกให้มึงพอไงมึงพูดทำไม
7 บวก 3 เท่ากับ 10อย่ามาเถียงครู ไม่ใช่ครับทำไมถึงไม่ใช่แล้วครับ ก็เมื่อวานครูบอกว่า5บวก5เท่ากับ 10ไม่ใช่แล้วครับ
เด็กๆอ่านตามครูนะคะคำแรก ขอโอโขมอโองอมง โขมง ฮะ ขโมงเหรออ่ะขโมง
มีคนเล่นเกม Roblox มากไปจนเป็นบ้าเลย
เมื่อคุณได้จักรยานใหม่แล้วอยากจะอวดเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนนี่จักรยานใหม่กูมึงดูดิกูซื้อมาเมื่อวาน 2,000 อ่ะ อ้าวเรียบร้อย
ใครทำข้อสอบเสร็จแล้วก็ลุกออกไปได้เลยนะครับ เริ่มทำข้อสอบได้ทำเสร็จแล้วครับ กูยังไม่ทันเขียนชื่อเลย
เมื่อตอนแรกคุณได้สอนเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมใหม่ๆจนตอนนี้เพื่อนดันไปไกลมากกว่าคุณแล้วสภาพของคุณเลเวล19เพื่อนคุณในตอนนี้เลเวล56แล้วเพื่อนต่อไปมันเล่นยังไงล่ะ
มึงเล่นเกินไปไกลกว่ากูอีกมึงไงควรสอนกู
ใช่ครับเพื่อนบางคนก็เล่นเกมเก่งมากๆเลยนะฮะชวนมาเล่นตอนแรกแบบโอ้เล่นไม่เป็นเลยอะแต่พอผ่านไป1วันปุ๊บมาเลเวล100เลยที่เป็นพี่คิมกับน้องพีนะโหเล่นเร็วจัดผมนี่ยังอยู่เลเวล10อยู่เลย ผมเวลาสอบออนไลน์เสร็จแล้วต้องมานั่งให้กล้องเห็นรอจนหมดเวลา
ครูครับผมเสร็จแล้วนะครับผมขอไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ไม่นั่งรอจนกว่าเพื่อนจะเขียนเสร็จ
นี่กูต้องมารอไอ้พวกทำช้าด้วยเหรอเนี่ย
นี่โนบิตะทำไมเธอถึงได้0 คะแนนตลอดเลยอะ
ครูให้ผมไงครูก็เขียนไป10 คะแนนดิถ้าครูอยากให้ผม10 คะแนน
เอ้าบักโนบิตะบักห้านี่แม่ ผมในตอนเด็กที่นั่งอยู่หน้าพัดลมและทำเสียงตบปาก
กูกลายเป็นคนอินเดียแดงเลย
แต่ว่ามันก็สนุกดีนะครับเหมือนว่าเสียงเรามันมีแอคโคออกมาด้วย ผมเรียนวิชาคำนวณแล้วไม่สนใจฟังครู 0.002 วินาที
ชิบหายแล้ว16มาจากไหนวะแล้ว4บวก6ทำไมมันได้11กูพลาดไปแค่วินาทีเดียวทำไมกูไม่เข้าใจเลย
ใครที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์อย่าวอกแวกเด็ดขาดเพราะงั้นคุณจะไม่รู้เรื่อง เมื่อคุณเผลอเติมเงินเข้าไปในเกมโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้แต่หม้อที่กูใช้ในเกมมันยังมี skin นะมึงลองคิดดูอาวุธที่ไร้ประโยชน์ที่สุดกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เมื่อครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
นี่สมชายโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเหรอ
ผมอยากเป็นหนุ่มกรีดยางครับ
ทำไมล่ะ
ความคิดของสมชายเพราะหนุ่มกรีดยางมันกล้ามใหญ่สาวๆชอบผมเลยอยากเป็นหนุ่มกรีดยางครับ
ใช่ไอ้หนุ่มกรีดยางในโฆษณาปุ๋ยเนี่ยมันกล้ามใหญ่ดีจริงๆ
POV แม่ที่เลิกบ่นผมไปแล้วพี่ที่เดินเข้ามาถามว่า
มีอะไรกันเหรอ
เห็นบ่นๆกันนะ
แล้วแม่ก็บ่นต่อแถมหนักกว่าเดิมด้วยสภาพของผม
เพื่ออะไรพี่มึงทำไปทำเพื่ออะไรแม่เลิกบ่นผมไปแล้วยังจะให้บ่นต่ออีกเหรอสักยกไหมพี่คนละหมัดสองหมัดเอาไหม ออกไปเล่นนอกบ้านบ้างสิลูก
ได้เลยแม่ซึมซับกับธรรมชาติต่อ Wi-Fi จากต้นสนแถวบ้านผมโคตรกลมกลืนกับธรรมชาติเลยแม่กูบอกให้ไปเล่นนอกบ้านไม่ใช่เอาคอมไปเล่นนอกบ้านไอเด็กเปรต
เหตุผลที่ผมปวดขี้ในทุกๆเช้ากินของเผ็ดมากเกินไปเหรอไม่ใช่เหตุผลนี้ใส่ชุดนักเรียนใช่แล้วใส่ชุดนักเรียนปั๊บปวดขี้ปุ๊บระบบขับถ่ายสัมพันธ์กับการใส่ชุดนักเรียนเพราะว่าชุดนักเรียนนี่แหละยาถ่ายชั้นดีเลยแหละ
แล้วน้องๆนะครับเคยไหมครับใส่ชุดนักเรียนเต็มยศเรียบร้อยแล้วปวดขี้
ผมนี่เป็นประจำเลยตอนเรียน
ภาพที่เกมโฆษณา
รถโคตรเดือดซิ่งโคตรมันโคตรอันตราย
เกมจริงๆตอนโหลดมาลองเล่น
กูนึกว่าเกมแข่งรถดินน้ำมันภาพแตกเป็นพิกเซลเลยมึงไม่จะตรงปกกับอันข้างบนเลยเว้ย
เมื่อครูกำลังเฉลยการบ้านแล้วครูก็พูดคำตอบไปพร้อมๆกับครูที่กำลังเฉลยวันนี้รู้สึกสมองบวมเป็นพิเศษกูจะทำให้แม่ภูมิใจว่ากูฉลาดแค่ไหนเฉลยมาเลยครูผมรู้ทุกอย่างมีแต่คนฉลาดเท่านั้นครับที่จะทำได้ POV เมื่อคุณต้องวาดพญานาคสิ่งที่คุณคิดวาดพญานาคลายไทยสวยๆเลยเอาไปติดกำแพงวัดพอวาดจริง
ทำไมกูได้ปลาหลดวะนี่มันไม่ใช่พญานาคแล้วกูว่าปลาไหลชัวร์
10 อันดับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนประถมอันดับที่1
พัดลมติดเพดานยิ่งถ้าพัดลมที่มันมีเสียงกงเกรงกงเกรงกงเกรงอันนั้นยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ผมอยากบอกเลยว่าควรแบนสิ่งนี้ออกจากห้องเรียนโดยด่วนไม่งั้นหัวนักเรียนอาจอยู่ไม่เป็นสุขก็เป็นได้
มึงเป็นฝรั่งเหรอ Yes. ไหนมึงลอง speak อังกฤษให้กูฟังดิ สีแดง Red. สีดำ Black. สีเหลือง Yellow. หลัง6 โมงเย็น เย็นแล้ว มะม่วง Mango. มีด อีโต เตา อังโล รถกระบะ วิโก้ เดี๋ยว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  กูเชื่อแล้ว ชัดเลย คนไทยไอ้สัส
พ่อที่อยากให้ผมเข้าธรรมศาสตร์แม่ที่อยากให้ผมเข้ามอเกษตร
ผมที่อยากเข้าแสงอุตสาหมาเลยกูจะไปออกตามล่านารูโตะ
แม่บอกว่า
ไม่ต้องเรียนเก่งขอให้ลูกเป็นคนดีจัดไปครับแม่
0/20
ถึงผมจะเรียนไม่เก่งแต่ผมก็เป็นคนดีนะแม่
แต่มึงต้องคะแนนดีด้วยไม่ใช่0/20แบบนี้
พ่อครับผมจะแต่งงานแล้วนะครับ
ขอโทษก่อน
อะไรนะพ่อ
ขอโทษก่อน
ผมจะแต่งงานนะพ่อทำไมผมต้องขอโทษอ่ะ
ขอโทษก่อน
โอเคโอเคผมขอโทษครับ
ดีมากแกผ่านการทดสอบแล้วแต่งงานได้เพราะต่อไปแกจะต้องรู้จักพูดคำว่าขอโทษทั้งที่แกไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ประสบการณ์ตรงจากพ่อของนายเอง คุณเคยใช้ไม้บรรทัดที่มีวงกลมแบบนี้ไหม ถ้ามันเอามารวมกับปากกา คุณก็จะได้ใบพัดเฮลิคอปเตอร์ speed speed เร็วขึ้นอีก เร็วขึ้น แล้วก็โดนหน้าเข้าโรงพยาบาล
เอ้ยไม่ทันแล้วครับ
อะไรเหรอคะ
ผมห้ามหัวใจไม่ทันแล้วอ่ะมันชอบคุณไปซะแล้วสิ
อ๋อไม่ทันแล้วค่ะมีผัวแล้วค่ะ
เออกูมาช้าไปสินะ เมื่อจู่ๆเพื่อนของคุณก็ยื่นขนมมาแบ่งให้คุณกินทั้งที่มันไม่เคยแบ่งให้คุณกินมาก่อน
มีพิรุษนะเนี่ย เอาชิ้นที่ตกมาให้กูกินหรือเปล่าวะ คนดีแปลกๆ เช็ดตีนแล้วเอามาให้กูกินแน่ๆ กินดีไหมวะ ถ้าไปกินก็เสียน้ำใจเพื่อนสิ
ใช่ครับถ้าเพื่อนเอาอะไรแปลกๆมาแบ่งให้กินแสดงว่าของชิ้นนั้นมันต้องเกิดอะไรแปลกๆมาก่อนหน้านี้แน่ๆเมื่อผมนั่งรถกับเพื่อนแล้วมันบ่นว่าชีวิตนี้ไม่มีค่าแล้ว
เบาได้เบาเพื่อนกูยังอยากมีชีวิตอยู่ ถ้ามึงจะขี่200ขนาดนี้มึงปล่อยกูลงปั๊มไหนก็ได้นะเพื่อน
เวลาเพื่อนโกรธหรือว่าเวลาเพื่อนเสียใจ
อย่าไปนั่งรถกับเพื่อนครับเพราะเสี่ยงอยู่ในอันตรายชีวิตอาจจะไม่ปลอดภัย
ผมเวลาเจอเพลงที่ชอบมากๆ
เปิดลำโพงให้สุดมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งหูกูเคลือบทองวันนี้แหละ
ผมก็มีเพลงที่ชอบเหมือนกันนะเวลาเจอผมก็เปิดเสียงดังๆแบบนี้แหละทุกคนช่วยหาเพลงนี้หน่อยครับมันร้องว่า
เดเด เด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 
ใครหาเจออย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้ เมื่อผมทะเลาะกับเพื่อนสนิทก็จะแบบว่า
โธ่ชิกูเกลียดมึงว่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะได้เจอกัน
ถึงจะทะเลาะกันแค่ไหนก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีฮะเพราะว่านี่ก็คือพลังแห่งมิตรภาพมิตรภาพลับก้อย โทรศัพท์ของผมตอนสมัยเด็ก
มีเกม Angry Bird Terraria เกมกบเกมฟันผลไม้เกม Subway เกมวิ่งหนีลิงเกม Jetpack สนุกจังเลยโทรศัพท์มีแต่เกมให้เล่น
โทรศัพท์ของผมในตอนโตกูมี IG กูมี X กูมี WhatsApp เอาไว้ส่องอะไรกันเหรอเอาไว้ส่องดราม่าโดยเฉพาะไม่แปลกหรอกที่กูกลายเป็นโรคซึมเศร้าในตอนนี้ เครื่องซักผ้าหยอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเครื่องชักผ้าหยอ
ไม่คือซักผ้าหยอดเหรียญแค่ตัวหนังสือมันไม่ครบเฉยๆ เพื่อที่พยายามอธิบายโจทย์ข้อเดิมให้ฟังรอบที่ล้าน
2 บวก 2มันได้4พอ4ลบ3แล้วจะได้1มึงเข้าใจไหมเนี่ย
เนี่ยกูฟังอยู่เพื่อน2 บวก 2ได้8ใช่ไหม
กูก็บอกมันได้4บักห้านี่แม่
อนาคตคณิตศาสตร์โอลิมปิกแน่ๆ4คูณ4เท่ากับ16 4คูณ5เท่ากับ20
เป็นไงล่ะพ่อผมเก่งไหมล่ะพ่อ
ไม้เรียวในมือพ่อสั่นมึงทำอะไรลงไปเด็กเปรต แค่กระซิบเบาๆข้างหูก็ทำให้ขนลุกวันนี้มีการบ้านหรือเปล่า
กูขนลุกเลย
เมื่อผมปวดขี้แต่ครูบอกว่ารอให้จบคาบก่อน ครูครับมันอีกแค่2 นาทีเองให้ผมไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นักเรียนต้องอยู่ให้ครบชั่วโมงนะไม่งั้นครูไม่เช็คชื่อ
ก็ได้ครับครูแต่ว่ามันมาแล้ว
เรียบร้อยครับขี้แตกคากางเกง
Hi, Olive.
How is the way? Subscribe.
ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก มาเด้อพ่อแม่พี่น้องซดน้ำมาม่าแซ่บๆใช้ตะเกียบคีบช้อนแล้วก็ซดน้ำมาม่า อร่อยทำไมมึงไม่จับช้อนแล้วตักเลยวะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากไปได้ สวัสดีครับผมฮาร์ดล็อกเกอร์ราคาถูกนี่ไงหน้ากากพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์เปิดฝาสามารถกินน้ำได้ด้วยหน้ากากพี่เอกของแท้ทำไม่ได้เลยนะเนี่ย ผู้ใหญ่บางคน เวลาที่ผมก้มหน้ารับผิดชอบ
มองหน้าด้วยเวลาที่ฉันพูด
พอผมเงยหน้ามอง
พูดแล้วจะกล้ามามองหน้าอีกนะ
ผมเลยลองเงียบและทำหน้านิ่ง
เวลาถามก็ตอบบ้างสิเป็นใบ้หรือไง
พอผมเปิดปากตอบคำถาม
ยังจะกล้าเถียงอีกนะเด็กสมัยเนี่ย
ใช่ครับผู้ใหญ่บางคนก็เป็นแบบนี้จริงๆไม่รู้ว่ามัน
อะไรนะครับผมชอบเอาแต่ใจตัวเองอยู่เรื่อย
หนึ่งวันก่อนไปสอบกลางภาค
ดูดความรู้ให้ได้มากที่สุด
เชื่อมต่อจิตใส่กับสมุด
เพื่อดูดความรู้วิธีนี้แหละสามารถเรียนรู้ได้เร็วที่สุดถ้าวิธีนี้ใช้ได้นะผมใช้ไปนานแล้ว
แม่ที่มาบอกผมว่าอย่าเล่นเกมเยอะเกินไป
นี่ลูกเล่นเกมเยอะเกินไปแล้วเลิกเล่นเกมแล้วไปอ่านหนังสือเรียนซะ
แม่ผมที่เล่น Candy Crush จนเลเวล 1345
โอ้ยมาถึงเวลนี้แล้วเหรอฉันนี่เก่งจริงๆเลยแม่เล่นเกมเยอะกว่าผมอีกนะแม่หุบปากแล้วเซาเว้าไปอ่านหนังสือเรียนซะ
คุณใช้คำว่าคือลือ
โอ้ยไม่มีมารยาทเลยเว้ย
แล้วคุณเปลี่ยนมาใช้คำว่าคือเธอผู้เป็นดวงใจสวยใสสมคำล่ำลือเฮ้อมีมารยาทขึ้นมาทันทีผู้ดีตีนแดง ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือสอบ
นี่เธอข้อนี้ฉันว่ามันต้องทำแบบนี้นะใช่ใช่ฉันจะอ่านตรงนี้ไว้นี่แหละ
สิ่งที่ผมทำ
เย็นนี้กินอะไรดีวะผัดกะเพราหรือแกงหน่อไม้วะเริ่มหิวข้าวแล้วเมื่อไหร่จะเลิกเรียนสักที
ไม่โฟกัสกับการสอบครับโฟกัสว่าจะกินอะไรเย็นนี้มากกว่า ไม่ ลูกกูใครทำลูกกู
พ่อกูปวดขี้
เมื่อผู้หญิงเจอแมลงสาบ
ว้ายแมลงสาบน่ากลัวจังเลยเอามันออกไป
เมื่อผู้ชายเจอแมลงสาบ
มานี่ไอ้แมลงสาบมึงเจอกูแน่รองเท้าแตะพิฆาตท่าไม้ตายช้างดาวคม
ผมตอนเด็กที่เตรียมบอกแม่ว่าลืมหนังสือหรือสมุดวิชาบางอย่างไว้ที่บ้านตอนใกล้จะถึงโรงเรียนโอ้ยจะบอกแม่ดีไหมวะถ้าไม่บอกครูก็ด่าถ้าบอกแม่แม่ก็ด่าสวยแล้วกูทำไงดีวะใช่ครับถ้าคุณลืมอะไรสักอย่างแล้วแม่วนรถกลับไปเอาเสียเวลาทั้งแม่เสียเวลาทั้งคุณไปเรียนคุณจะโดนสวดทั้งวันแน่นอน
นั่นเป็นท่านอาจารย์เหาหมาแห่งสำนักยาจกปรมาจารย์ด้านวิชาฝ่ามือเลื่องลือกันทั่วยุทธภพ เด่นในด้านวิชาตัวเบาใครก็เอาพี่เขาไม่อยู่ เดินบนน้ำตัวเบาจัด และมีวิชาลับในตำนานคือฝ่ามือสิบทิศ
มาสักเสริมดวงหน่อยค่ะ
จะเอาแบบไหนกันล่ะ
หนูมาสักคิ้ว
หนูมาสักปากหนูลงหน้าทอง
ได้เดี๋ยวเตรียมเครื่องสักแป๊บ มา คนแรกสักคิ้ว โอม 2 1 2 2 2 4 3 3 6 เครื่องเป็นไรอะ สงสัยลูกเบรกออโต้ลูกบางไปหน่อย แต่เสร็จพอดี ลายนี้เขาเรียกว่าลายจิ้งจกคู่ศัตรูพ่าย รุ่นหางตวัดใจ ชายใดได้เห็น ติดเองกันระงม
อาจารย์ก็ตามมึงแล้ว
คนนี้สักปาก เครื่องสักพัง เดี๋ยวเปลี่ยนไปเข็มมือ โอม
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอระฆัง งองู จอจาน ทอทิ้ง ชอช้าง
เอ้า เสร็จแล้ว ลายนี้เขาเรียกว่าลายกระจับเขาควาย เสริมความเซ็กซี่ให้กับปาก ที่สำคัญช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 เอ้า คนสุดท้าย ลงนะหน้าทอง ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป เอ้า เสร็จแล้ว ของเอ็งอะลงนะหน้าทอง ชายใดได้มอง มีอันต้องหลงใหล เจ๊แป้ง ทำเล็บหน่อยจ้า
เสร็จพอดี ขี่เข้ามาเลย เรียบร้อยแล้วจ้า รอบหน้าอย่าลืมมาต่อเล็บมือนะ
พี่เขามาต่อเล็บอะไรอะ
อ๋อ พี่เขามาต่อเล็บเท้า สีเขียวหางไหม้น่ะ ทำเล็บมือหรือเล็บเท้าดีจ้า
เล็บเท้าจ้า มีสีแนะนำไหมเจ๊
มีจ้า ถ้ามาแรงตอนเนี้ยต้องแดงแมนยู
จัดไปเจ๊
เสร็จแล้วจ้า แดงแมนยู รอบนี้เจ๊เน้นหัวนิ้วโป้งให้เลยนะ
ไปก่อนนะเจ๊ รอบหน้าจะมาทำเล็บมือ แดงคาบ้านจริงๆ ไปก่อนนะเจ๊ มาแล้ว เทพเจ้าสายไฟ เข้ามาเลย
ส่งเทปพันสายไฟมา ไฟเป็นไรครับพี่
ไม่รู้ครับ อยู่ดีๆ ก็ไม่ติด เสาหลักรวมพล แห่งจิตรวมปราณ ปราณหินผา ขบวนท่าที่ 1 ปูนหิน ดินทราย
ปราณวารี ขบวนท่าที่ 2 สายน้ำหลั่งไหล
ปราณเพลิง ขบวนท่าที่ 3 เพลิงเผาถ่าน เฮ้ย ใครมีไฟแช็กมั่งวะ
ปราณวายุ ขบวนท่าที่ 4 วายุโบกสะบัด
เอาเร็วๆ ช่วยกัน ช่วยกัน เฮ้ย เที่ยงแล้ว มากินข้าว เจ๊ เอาน้ำมะพร้าวปั่นที่หนึ่ง ใส่ถุงกลับบ้านนะ
ได้ รอแป๊บ เจมส์ มะพร้าวหน่อยลูก จอย เปิดน้ำ จอย น้ำแข็ง เอาหวานไหมอะ
เอาหวานน้อยเจ๊
รอแป๊บนะ พอแล้วเดี๋ยวเละ ได้แล้วจ้า น้ำมะพร้าวปั่น รอบเนี้ยเจ๊แถมเนื้อให้เน้นๆเลยนะเคี้ยวกรุบกรุบ
ไปก่อนนะเจ๊ เดี๋ยวรอบหน้ามาลองทุเรียนปั่น
รู้ไหมใครเป็นคนหน้าตาดีที่สุดเพื่อน
เฮ้ยต้องเป็นกูอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
หรือว่าเป็นมึงวะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเป็นใครอ่ะ
คนที่กดไลค์คลิปนี้ไง
เออใช่แล้วไม่รู้ไอ้